สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาเล่นเกม Call of Duty Mobile นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Battle Royale นะ เป็นโหมดที่ผมชอบสุดละ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เลยแรงอาจจะไม่ได้สูงมากนะ โอเค เดี๋ยวเราดาวน์โหลดแผนที่ก่อนเลย อันนี้คือเพิ่งโหลดมาเลยนะ แต่สัญญาว่าจะกลับมาเล่นบ่อยขึ้นนะ อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งละกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็กลับมาลงแค่คลิปเดียวพอนะ จะไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วนะ ลงวันละคลิปพอ ตอนนี้ผมขอโซโล่แล้วกันนะ แต่ผมว่าแรงไม่สูงมันก็มันก็ดีนะ มันไม่ตึงเกินไปนะ เพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะ ก็เป็นคนที่พอเล่นได้ฮะ ในระหว่างนี้เราก็ฝึกยิงไว้ก่อนนะ แต่วันนี้ความรู้สึกผมคืออยากเล่นสไนมากเลยนะ ถ้าเจอสไนเปอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นนะฮะ ใครมีเกมอะไรที่รู้สึกว่าสนุกก็แนะนำผมมาได้นะ โอเค ตอนนี้เกมเริ่มแล้ว มา ไปยิงคนกัน มาโดนแล้วฮะ อันนี้ก็จะเป็นแมปเล็กนะ ไม่ใช่แมปใหญ่อะไรฮะ แต่ว่า คนเยอะมากนะ แต่แบบนี้ก็ดีฮะ มันเจอคนง่ายดีนะ ไม่ต้องไปหาให้มันวุ่นวายนะฮะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มปืนไปก่อนเลย หาเกาะหาอะไรให้เรียบร้อย เติมเกาะให้เรียบร้อยฮะ มา
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. First blood.
ดูซิว่าตรงนี้มี snipe ไหม อยากได้ snipe มากเลย มีไหมมีไหม โอเค ไปดีกว่าฮะ เหมือนจะไม่มี snipe เอ้ย นั่นไง snipe อยู่ด้านหน้าไง เจอแล้ว เฮ้ย เจอคนด้วย มา ยิงเลย เรียบร้อย ยิงหัวด้วยนะ โอเค เรากระโดดไปเลยฮะ เฮ้ย เจอคนคนด้วย อู้ มา แกไม่รอดแน่ อ่ะ โอเค ปืนกลก็ได้ ยิง บางจังหวะก็ต้องใช้ปืนกลยิงนะ จะใช้สไนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ จังหวะไกลๆใช้ได้อยู่ อย่าลาด อย่าลาดผม โอเค จังหวะนี้ต้องปืนกลนะ มันเป็นระยะเผาขนนะ ถ้าเรามัวแต่ใช้สไนเราตายแน่นอนนะ ไม่น่ารอด
Skill chip ready for upgrade.
เออ เติมเกาะก่อน คนเยอะมากเลยอะ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้กี่คิวนะ ถ้าเป็นตรงนี้จะหาคนยากมากเลย ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในตึกนะ จะหายาก ผมว่าเรา ไปหายิงคนข้างนอกดีกว่า เพราะว่าจุดที่เขายิงก็อยู่ด้านนอกกันนะ จริงๆบนอาคารมันก็มี แต่ผมขี้เกียจหานะ ตรงนี้มันหายาก มีสไนคู่ใจแล้วก็ปืนกลนะ เฮ้ยปืนนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ขอเล่นปืนนี้แล้วกันนะเกมนี้ โอเค เห็นคนละ นั่นไงนั่นไง เอาสไนยิงเลยฮะ เรียบร้อย ซ้ำเลย สไนนี้จะมีปืน เอ้ย จะมีลูกกระสุนแค่ หก นะครับ เออ จะมีกระสุนแค่หก เออ ยิงเลยฮะ แต่ถ้ามันเป็นระยะนี้มันจะยิงยากนะ แนะนำให้ใช้ปืนกลดีกว่านะ แต่ผมชอบเล่นแผงๆนะ เฮ้ย เจอแล้ว ยิงเลย เรียบร้อย ไป หาคนต่อเลย แต่แมปนี้ผมชอบนะ แมปมันเล็กดีอ่ะ มันหาคนง่ายดีฮะ อืม เฮ้ย เจอละ
Net call. Supply drop incoming.
สไนเลย ระยะนี้ต้องสไนละ วู้ฮู้ กระโดดเลย ปืนกลก็ได้ ถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจนะฮะ ก็ใช้ปืนกล
Airdrop has been delivered.
แต่ถ้ามั่นใจแล้วก็ใช้สไนเลย โอเค reload กระสุนให้พร้อม เฮ้ย เจอแล้ว อ่า สไนดีกว่า เรียบร้อย โห แสดงว่าคน ตรงด้านบนนี่เยอะมากโอ้เยอะมาก เอาสไนยิงเลย สามก่อน เดี๋ยว สามก่อนเรียบร้อยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ตรงนี้ยิงไม่ได้เหรอ เดี๋ยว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 โดนลัดเดี๋ยวโดนลัด ต้องเอาปืนกลนะฮะ เราจะโดนลัดไม่ได้ มาสไนเลย เราซ้ำก่อนนะ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนเลยฮะ <laughs> มันไม่ยอมอยู่นิ่งเลยอะ เอาปืนกลแล้วกัน อ๋อ เรียบร้อยเสร็จไปสองฮะสไน นี่แหละจังหวะสไนยิง เฮ้ยโดนแล้วหนึ่งเม็ด เรียบร้อย อุ้ย สไนรัวอยู่นะ
Supply drop inbound.
สไนนี่รัวแต่ว่าลูกกระสุนน้อยไปหน่อย โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวปืนกลต้องปืนกลละ อย่าเลย จังหวะนี้ไม่ไม่ได้แล้วสไนอ่ะ
Airdrop has been delivered.
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วอ้อย โอ้โห ไม่ยอมอยู่มันไม่ยอมอยู่นิ่งเลยอะผมยิงไม่โดนเลย โอเค รีบเติมเกาะเลย
Supply drop inbound.
มันยิงเกาะผมแทบ
Down to the last five teams.
หมดเลย มีอีกเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะ ตอนนี้เราฆ่าไปสิบสี่คิวแล้วฮะ ถือว่าเยอะอยู่ ดูดิระยะนี้ยิงได้ไหมสไน โอ้ยเดี๋ยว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 เยอะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายผมจะตาย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องยิงก่อนต้องใช้ปืนกลยิงก่อนสไนใช้ไม่ได้แล้ว โอเค จัดการ โอ้ยผมจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยต้องต้องหนีก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมจะตายแล้ว เลือดเหลือสิบห้า โอเคแต่เลือดมันมันเพิ่มได้ตลอดเนี่ยแต่เราต้อง ต้องไปเติมเกาะก่อนฮะเกาะเราหมดเกลี้ยงเลย ถ้าเราฝืนสู้ต่อไปเราตายแน่นอนนะ บางทีเราก็ต้องหนีนะ จะจะไปสู้ตลอดมันก็ไม่ใช่ฮะ เคยได้ยินไหมล่ะนักรบย่อมมีบาดแผล โอเค ยิง
Major instability detected. Evac to safe zone.
รอบนี้ต้องสไนแล้วล่ะ ขอโชว์สไนหน่อยแล้วกัน เฮ้ย อืม จังหวะเดิมพอดีฮะ ถ้ายืนนิ่งๆเนี่ย พอยิงหัว
Supply drop inbound.
อืม ไม่ยอมอยู่นิ่งเลย ไม่ยอมอยู่นิ่งเลย ต้องซ้ำก่อน เรียบร้อย จังหวะนี้ยืนนิ่งแบบนี้ยิงหัวเลย โอ้โห
Net call.
โดนหัวด้วย
Supply drop incoming.
สุดยอด
Airdrop has been delivered.
โห คนเพียบอ่ะ เฮ้ย อ้าว ยืนนิ่งแบบนี้ สอยหัวเลย เรียบร้อยฮะ ยิงหัวเลย เฮ้ย ตอนนี้เราได้สิบแปดคิวแล้ว เยอะมาก มาดูกันว่าจะถึง ยี่สิบ คิวไหม
Airdrop has been delivered.
ขอสัก ยี่สิบ คิวแล้วกัน เกมนี้ วงบีบแล้วตอนนี้ โอเค อีกสองคิว โอ้ยมันเหลือสามคนว่ะ เฮ้ย โอกาส โอกาสได้อยู่นะ แต่เราต้องไปให้ทันนะ เดี๋ยวต้องรีบละ เดี๋ยวไม่ทันนะ มีคนด้านบนว่ะ ดูในแผนที่มีคน มีคนอยู่ด้านบนนะ อ๋อ นั่น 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 อยู่นั่น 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 มา สไน ยิง อื้อหือ จะยิงหัว จะยิงหัว แต่มันไม่ยอมอยู่นิ่งฮะ เออ โดนหัวอยู่ อ่ะโห จังหวะนี้โดนแน่นอน โอเค เราได้ที่หนึ่งนะ สุดยอดเลยฮะ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วตอนนี้ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนี่ไง ยี่สิบคิวฮะ ส่วนแรงก็ผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ แต่จะพยายามกลับมาเล่นบ่อยๆแล้วกัน แต่ก็ไม่ฟันธงนะว่าจะมานะครับ